เดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันยิ่งมันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงคนแล้วขอชนนางแก้วออกมาลำวง ลำวงออกมาลำวง บุญจะส่งให้เราสุขใจ จบแล้ว
จบแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันชายหญิงอ่ะมัน วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันยิ่งมันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงคนแล้วขอชนนางแก้วออกมาลำวง ลำวงออกมาลำวง บุญจะส่งให้เราสุขใจ จบแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ร้องกี่รอบเนี่ย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มแต่พวกเราทั้งหลายชายเหมือนที่เราไปอ่ะเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลาย
ใจโยก
ชายหญิง สนุกกันยิ่งวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงคนแล้วขอชนนางแก้วออกมาลำวง ลำวงออกมาลำวง บุญจะส่งให้เราสุขใจ จบแล้ว
เก่งมากค่ะ
ใดๆกัน
อุ่นใดๆด้วยเหรอ
อุ่นใดๆโลกนี้ ไม่มีเทียบเทียมอุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ติดกัน รักเจ้าจึงผูกรักลูกแม่ยังห่วงใย ไม่อยากจาก ไป ไป แม่เพื่องครึ่งวัน ให้ เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าหวัง ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้องที่ลูกลำร้องถ้าต้องการไออุ่น อุ่นน้ำมัน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน จบแล้ว
ตบมือยังคะ เก่งมากค่ะจำเนื้อได้ตั้งเยอะแน่